สิ่งที่ไม่ชอบใน เก้าสิบเก้า คือในป่า
เอ๊ะ
อันดับที่หนึ่งหมาป่า โอ้ถ้าเป็นหมาป่าวูฟธรรมดาก็คือ
ของกิน
เฉยๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นหมาป่าดำก็เอาได้อยู่เอาสามแล้วกัน
อุ้ยอุ้ยเยอะไปเป้า
เยอะไปหรอ อ่า
กลาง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 
ห้าห้าห้าหกหกหก
เอา
อันต่อไปกับดักในป่า เอ้ย อันนี้ชอบชอบต่อเลือดอ่ะ เจ็ดแล้วกันรำคาญ
เออเออเออ
ความหิว บางทีเพื่อนก็ไม่ทำอาหารเนาะ
โอ้นี่ จีนี่น่ารำคาญ
เอออันนี้น่ารำคาญจริง ให้ไปอันดับสามครับ เจอของที่ไม่ต้องการโอ้บางทีก็ชอบเจออะไรที่แบบกากๆอ่ะ
แต่มันก็ยังแบบมีประโยชน์บ้างไงบางทีอะ
อ่ะถ้าเจอถ้าเจอกล่องแดงก็โอเค
จะ
กล่องทองก็โอเค
ใครจะไม่ต้องการกล่องแดงกล่องทอง
กล่องเพชรก็โอเค แต่ถ้าเป็นกล่องธรรมดาแล้วได้ถุง น่ารำคาญนะ
ไปเก้าไปเก้าไหมล่ะ
แปดแปดแปดเอ้ยอุ้ย
หู หู
เก้าเก้าอ่ะเก้าเก้า
เราเกลียดมันขนาดนั้นเหรอ
ตัดไม้โอ้อันนี้โคตรเกลียดเลย อันนี้น่ารำคาญ
แต่แกไม่ได้ตัดแกใช้เพื่อนตัด
อ่างั้นหักกัน
เพื่อนตาย
เพื่อนตายโอ้โห อันนี้อยากให้อันดับหนึ่งว่ะ
สองไปก่อนสองไปก่อนดีป่ะ
หนึ่งได้ไหม อ่ะสองอ่ะสองก่อน
เราตาย
อันนี้ไม่น่ารำคาญเท่าไหร่ว่าเราเราเกิดได้
อันนี้เราไม่ได้รำคาญเพื่อนแต่เรารำคาญ
อ่า แต่เราใช้ Robux เกิดอ่ะแปดแปดแปดเราเฉยๆเราเฉยๆไม่เป็นภาระเพื่อนเนาะโอ้ยกวางตาแดงเฮ้ยอันนี้ก็น่ารำคาญอยู่
อ่าแปดแปด อ่าแปดแปด กวางตาแด ง ใช้ได้อยู่
เอาไงดีอ่ะหนึ่งหรือสี่ดี
สี่ไปก่อน
เฮ้ยแต่อันดับหนึ่งมันอาจจะอ่าสี่สี่อ่ะ
จริง
ต้นกล้า
ดูน่ารักเหรอ
น่ารำคาญตรงไหนเนี่ยต้นกล้าชอบแล้วเนี่ย เอ้า แล้วเพื่อนๆคิดว่าอะไรน่ารำคาญมากกว่ากันนะคะ คอมเมนต์เลย